เศรษฐกิจพอเพียง เปรียบเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ยินดีต้อนรับสู่โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 13 หนามแท่ง ซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนทั้งหมด 8 โรงเรียน มีจำนวนนักเรียน 916 คน มีพื้นที่ในการดำเนินโครงการทั้งสิ้น 21 ไร่ 3 งาน โดยมีนายวินัยคำมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหงหลวงพะเนียด เป็นประธานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา ความเป็นมาในการเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านหนำแท่ง ร่วมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองกำลังสุรนารีที่ 210 หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 23 ได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวนักเรียนที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัย โดยมีการระดมทุนและวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านให้กับนักเรียนยากจน รายเด็กชายภูวดลอุตสาริศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนำแท่ง โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างส่วนหนึ่ง จากนายสรชัยครองยุทธ นายอำเภอศรีเมืองใหม่ และได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรต่างๆหลายส่วน การก่อสร้างแล้วเสร็จและส่งมอบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 โดยพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 กองกำลังสุรนารี จากภารกิจมอบบ้านนักเรียน นางฤทัยชนกจรูญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนำแท่ง ได้นำเสนอข้อมูลการจัดการศึกษาของโรงเรียน และได้เรียนเชิญพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 กองกำลังสุรนารี เข้าเยี่ยมโรงเรียนในวันเดียวกัน จากการเยี่ยมโครงการเกษตรพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหนามแท่ง พลตรีอดุลบุญธรรมเจริญ จึงได้เชิญชวนให้โรงเรียนเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นโรงเรียนนำร่องของกองพลทหารราบที่ 6 กองกำลังสุรนารี พฤษภาคม 2564 ได้ขยายผลสู่โรงเรียนในพระราชดำริ คือโรงเรียนบ้านดงนา และโรงเรียนบ้านโงนขาม 20 พฤษภาคม 2564 กองพลทหารราบที่ 6 กองกำลังสุรนารี ได้นำผู้อำนวยการ ครูผู้รับผิดชอบโครงการ โรงเรียนบ้านหนำแท่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงนา และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโงนขาม เข้าเฝ้าถวายรายงานการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ณ กองพลทหารราบที่ 6 ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จังหวัดร้อยเอ็ด สิงหาคม 2564 ได้ขยายผลสู่โรงเรียนบ้านนาทอย โรงเรียนบ้านหุงหลวงพะเนียด โรงเรียนบ้านชาติ โรงเรียนบ้านสร้างถ่อ และโรงเรียนบ้านนาคอ การดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 13 มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียนและชุมชน บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยแต่ละโรงเรียนจะดำเนินการบนพื้นฐานความพร้อม ความเหมาะสม และปัจจัยต้นทุนของตนเอง ปัจจุบันโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 13 หนามแท่ง มีการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยดังนี้ 1. การปลูกผักปลอดภัย ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักที่ทุกโรงเรียนดำเนินการ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถนำเข้าสมทบโครงการอาหารกลางวัน จำหน่ายจ่ายแจก หรือแลกเปลี่ยนตามแนวทางของแต่ละโรงเรียน พืชผักที่ปลูกได้แก่ ฟักแฟง น้ำเต้า มะนาว มะละกอ พริก มะเขือ บวบงู ถั่วพู ผักบุ้ง ตะไคร้ ข่า และอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชผักที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์มา ทั้งนี้นอกจากปลูกเพื่อบริโภคแล้ว ยังมีการเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อนำไปปลูกและขยายผลสู่ชุมชน 2. การเลี้ยงสัตว์ โดยมีการเลี้ยงปลานิลจิรดา ปลาดุก เลี้ยงไก่ไข่ ไก่ประดู่หางดำ เป็ดบาบารี่ ทั้งนี้โรงเรียนมีการนำผลผลิตเข้าโครงการอาหารกลางวัน จำหน่ายเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในโครงการ ปัจจุบันมีการขยายพันธุ์ปลานิลจิรดา และมอบให้เครือข่ายนำไปเลี้ยงและขยายผลไปแล้วมากกว่า 10,000 ตัว ทั้งนี้มีการเพาะเลี้ยงแหนแดง การทำอาหารปลาอัดเม็ด เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาด้วย 3. การบริหารจัดการผลผลิตที่เกิดจากโครงการ โดยโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลผลิตเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ก็จะนำเข้าโครงการอาหารกลางวัน ส่วนโรงเรียนที่ผลผลิตไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ก็จะมีการนำเข้าโครงการอาหารกลางวันเป็นบางส่วน มีการส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้การจำหน่ายผลผลิต เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในโครงการ มีการแบ่งปันผลผลิตบางส่วนแก่นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ในชุมชน 4. พัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการทำงาน ให้ผู้เรียนได้ค้นหาความสามารถ ความถนัดในด้านวิชาชีพ บริการความรู้แก่ชุมชน รับศึกษาดูงานจากหน่วยงาน องค์กร บุคคล และผู้สนใจ ทั้งนี้โดยได้รับการสนับสนุนกำลังพล และองค์ความรู้ในการดำเนินงานจากกองกำลังสุรนารี ซึ่งประกอบด้วย ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน 214 กรมทหารพรานที่ 23 ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 2207 ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ป่าดงนาทาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุบลราชธานี มีการตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ สนับสนุนการดำเนินโครงการ โดยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 กองกำลังสุรนารี และเจ้าหน้าที่จากกองกำลังสุรนารีเป็นระยะ ในห้วงของการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โรงเรียนมีโอกาสนำผลผลิตจากโครงการ ขึ้นทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน2 ครั้ง ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจยิ่งของคณะครู บุคลากร นักเรียน ในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 13 หนามแท่ง 24 มีนาคม 2565 พลเอกวิจักขณ์ สิริบรรสพ ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา พลตรีวีรยุทธ์ รักศิลป์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และคณะตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของโรงเรียนบ้านหนามแท่ง โรงเรียนบ้านนาทอย และเยี่ยมบ้านเครือข่ายในโครงการโดยให้แนวทางในการพัฒนาตามบริบทของโรงเรียน นอกจากนี้ได้เชิญชวนให้ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้รับผิดชอบโครงการของแต่ละโรงเรียนไปศึกษาดูงานที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ในระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 19 พฤษภาคม 2565 ในการนี้คณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากร ทั้ง 8 โรงเรียน ได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรปลอดภัย รูปแบบการบริหารจัดการผลผลิต และการขยายผล กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 13 มุ่งหวังให้โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้เรียน ชุมชน และสังคมได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป